การง่ายๆแบบนี้เลย
แค่นี้เลยง่าย ๆ เลย แจกเลยมีให้ชิมฟรีแล้วก็ง่าย ๆ เลยค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวร่วมถ่ายรูปกันด้วยค่ะ
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันแจกของรางวัลและถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
โชคดีมาก
โหจะบอกว่าง่ายมากเลยเนาะพูดแค่นี้ได้แบบได้ได้กระเป๋าได้ผลิตภัณฑ์ละ
ค่ะ ขอแค่ใจกล้าและอยากร่วมสนุกกับเรา
จริง แต่ว่าที่บูธเขาอะเขามีนี่
มาได้ทุกกิจกรรม
อ่า
นะ ให้มากดไลค์นะคะแฟนเพจแล้วรางวัลเหมือนกันมีโปรโมชั่นด้วย
ยาวเลยเนี่ย
โอเค ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปยามาฮ่ากันดีกว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ยามาฮ่านะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปที่ยามาฮ่ากันก่อนนะคะ เพราะว่าบูธผู้สนับสนุนของเราเยอะมาก
ค่ะ
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินกล้าที่จะไปกล้าที่จะเป็นกล้าที่จะฟิน
มา ใครอยากจะได้มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าตามมา ตามมา
ค่ะ
เงินทองไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ
เออเพราะว่ามันไม่มี แต่เขามีเงื่อนไข
ทำไมพูดความจริงสิคะ
ใช่เขามีเงื่อนไขว่าถ้าอยากจะใช้มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า
ค่ะ
เขามีเงื่อนไขอยู่ เงื่อนไขที่ว่านี่มันง่ายนิดเดียวอ่ะฟังพี่เขาเลย
คืออะไรคะอ่ะฟังคุณพี่
ฟังพี่เขาเลย ง่ายมาก ๆ ครับกับยามาฮ่าของเรานะครับแค่นี่ครับโปรโมชั่นเราครับ
ค่ะ มาแล้ว
gift voucher 5,000 บาทนะครับครับ รับไปเลยนะครับ รถมอไซค์
พี่
ยามาฮ่านะครับ
พี่ถ้าสมมติว่ารถหายอ่ะ
วันนี้นะครับ วันนี้พกมา
รถสวยมากโอ้โห
200 บาทนะครับ 200 บาทเท่านั้นนะครับเข้ามาจองรถกับทางยามาฮ่าของเรานะครับ
สองร้อยพรีเซนเตอร์หน้าตาดีมากนะคะโอ้โห
เรามีกิเรามีของแถมให้ทั้งหมดหนึ่งรายการนะครับ
โอ้
อ๋อ
มูลค่า 400 บาทนะครับ
ว้าวพี่ถ้าแต่จะบอกว่าถ้ารถหายก็คือคนเนี้ยขี่ไปแล้วนะ
ใครใครก็อยากถ่ายกันเนาะ
อ่าเชิญเลยครับบอกแล้วคันไหนนะ200นะครับ วันนี้ง่ายมากนะครับ มาเอารถไปเลยมาเอารถไปเล้ยนะครับครับ
โอ วันนี้พิเศษวันนี้เลยนะคะ
และพิเศษนะครับ เรามี gift voucher อีก 5,000 บาทด้วย
โอเคครับผม
ว้า
นะครับ
ว
เรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวชลบุรี
โอเคครับเดี๋ยวก็จบแค่นี้นะครับผมเดี๋ยว
ซื้อมอไซค์แถม
เรามาดูตอนการแสดงนะครับผม
อ่าแถมครับแถม
เดี๋ยวกลัวจะเบื่อก่อนนะครับผม
ถ้าแถมจริงนี่หนูล้วงซื้อเลยนะตอนเนี้ย
เออ
ครับ เดี๋ยวพบกัน
ใช่
ขาดคนนั่งขาดคนนั่งขาดคนขับซื้อปั๊บมีให้ด้วย
ใหม่นะครับผม เพราะตอนนี้ก็
มีเลย
เออรีบ
ยังไม่แสดง
นะคะ
เลยนะ
เลยครับเดี๋ยวใกล้แล้วแสดงแล้วจะมา
วันนี้ 200 บาทออกรถได้แล้ว
ใช่
ให้
หรอ
ครับ
อันใหม่นะครับผม
อุ้ย
ขอยืม 200 สิ
ตอนนี้ก็แค่บรรยากาศนะครับหน้า
ขอยืมก่อน 200 นะเดี๋ยวขับกลับขับกลับกรุงเทพเลยนะคะ
เวทีครับ เดี๋ยว มีแสดงเมื่อไหร่ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับ
อ่า
ผมได้ขอ
อ่า มีของแจกไหมคะ
ขอ อ่า
อุ้ยเขามีหมวก
ชาร์จแบตก่อน
มี
มีกระเป๋ามา
ครับผม
เสื้อมีหมวก
แจก
และก็มีถุงสวยๆนะคะจากยามาฮ่าฟินนะคะ
ครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผม นะฮะดูแค่นี้ก่อนนะครับ
อ่า
ผม เดี๋ยวมาดูการแสดงเลยนะครับ
แจกยังไง
ผมตอนนี้
พวงกุญแจ
คนเริ่ม
ค่ะ
ยามาฮ่าเข้ามารับได้เลยนะครับ
ทยอยเข้ามาแล้วครับผม นะครับ ผม ก็จะมีอ่านะ
ใครมีกุญแจรถยามาฮ่าหรือพวงกุญแจรถยามาฮ่านะคะ
ครับ
เดินเข้ามารับเลยเอาคุณคุณพ่อเชิญค่ะนี่
ตอนนี้ก็ทยอยเข้ามาแล้วครับ การแสดงก็คือจะใกล้แล้วนะครับผม
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแจกกี่รางวัล
เดี๋ยวรอ สักครู่นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
หนึ่งท่านสองท่านนะคะรับไปเลย
แจกสองท่านเหรอ
อ่าขออีกหนึ่งท่านครับ
ขออีกหนึ่งท่านค่ะอีกหนึ่งท่านเดี๋ยวอยู่ถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะคะก็เดี๋ยวอยู่ถ่ายรูปด้วยกันก่อน
ท่านครับ
ไม่ทันแล้วแจกสอง
โอเค
ใช้รุ่นไหนอยู่ครับ
คน
ใช้รุ่นไหนอยู่ครับ
ได้แล้วนะคะ ครบแล้วสามท่าน
อ๋อฟินนะครับ นี่สินค้าคุณภาพจริงๆในฟินนะครับอ่าครับ
น้องบอกว่าขอกลับไปเอาที่บ้าน
อีกหนึ่งท่านมาแล้วค่ะอีกหนึ่งท่านมาแล้วค่ะทางนี้นะคะ
เรียนเชิญครับ นี่เราหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวอยู่ถ่ายรูปด้วยกันก่อนค่ะคุณพี่ อีกหนึ่งท่านมาแล้วค่ะมาแล้ว อยู่ข้างหลัง